เมื่อฉันเล่น Roblox กับเพื่อน
อ๋อเจอทาก้อยว่ะ
ไหนสกอย เฮ้ย หน้าฉันคอใคร ไม่จริงเราก็ไม่
หน้าใครคอฉัน
จริงๆโยไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่นนะ เพราะว่า
ใช่
กางเกงกางเกงโยเสื้อใครอย่างนี้ดีกว่า
อะไรมีสไตล์ปะ แต่เสื้อเราเราก็ต้องไม่หลงลืมความเป็นไทยเราเป็นคนไทยนะเว้ย เป็นคนสยามน่ะ
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คร้านตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งชม้อยชายตาหน้าขาวน่ารำคาญ
อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเซตให้รอแป๊บหนึ่ง
ภาษาเจแปนิส
เฮ้ย
เจแปน นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทำไมพ่อครูสำเนียงแปลกๆอะดูไม่อุบลอะ แต่มันอุบาทอะ
เอา
ก็เท่อยู่นะรอยสักอันนี้เป็นรอยสักอะไรคะพี่ อ้าวพ่อครูไปไหนแล้ววะ
รอยสักเสือเพ่น
เฮ้ยคลิปหน้าจอแรงมาก
แล้วก็เสือคู่
เสือ
แล้วก็มี ยันห้าแถว
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
โอ้ยขนลุกเลยอะขนลุกจริง
อืม อืม
ถ้าพ่อครู เสียงหูเสียงจริง
<laughs> เหมือนฟิล์มอะไรมึงสักให้กูอยู่เลย
อุ้ย กูสิพาพ่อผีเผาพันมา
เนี่ย
มึง กูว่านะ
อืม
ภาพตัวนี้เหมือนซีรีส์เกย์เลยอะ
อืม
คือกู
กูสิพาโมงบี
ซาฟีอยู่ไหนอะซาฟีเข้ามายังหรือซาฟี
แป๊บแป๊บ
ไม่สูงเหรอ
แป๊บครับแป๊บเจ้แป๊บแป๊บนึงครับเจ้
นึกว่าฝึกงานเป็นสไตลิสต์ในกองถ่ายพี่อะต้องแบบกระฉับกระเฉงนะคะพี่ไม่มารอน้องคนเดียวนะคะเด็กฝึกงานเด็กฝึกงาน
ฉากฉายุญาติอีแต่มันตูดไม่รู้งานอะไรเลย
งั้นผมลาออก
แค่นี้ก็ทนไม่ได้เด็กสมัยนี้
น้อง เด็ก Gen Z
<laughs>
Round one.
ไซเบอร์กอด
เหลืออีกตั้งสองนาทีหาทรงผมแบบ
ใช้คำว่าตั้งใช้คำว่าแค่ดีกว่า
ตั้ง
แค่สองนาทีมันจะไปทันอะไร คือเหมือนวันๆเล่นแต่
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกระคอ
ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย สีผมอะ ไม่ได้ช่วยน้องเลย
เพื่อ
เฮ้ยกูเป็นผู้ชายด้วย
นอนปาร์ตี้
กูไม่อนุญาตให้มึงเป็น
ไม่มีใครมาหยุดฉันได้เพราะฉันคือสแมนด้า
วิน
สแมนด้าหวาง
ครับ ครับ
สแมนดู
ไม่รักไม่ต้องมาเคลียร์ไม่ต้องมาทิ้งฉัน
ปาร์ตี้ costume แน่นอนว่าฉันเลือกที่จะเป็นแวมไพร์
แวมไพร์ทไวไลท์หรือเปล่า
ดูหัวกูก่อนทไวไลท์ไหมล่ะ
ทไวไลท์เดียวของฉันคือทไวไลท์สปาร์เคิล
โอ้โห
โอ้โห
ม้าโพนี่
My little Pussy
โอ๊ยใครเนี่ยสุดหล่อ
โยตกหลุมรักเหรอจังหวะตกหลุมรักหรือเปล่าอันเนี้ย
จึงว่าตกหลุมรักเป็นแบบนั้น
เป็น เอ้า
อย่าเป็นอีกเลย
ฮะ
เอ้า
เดี๋ยวนะแบทแมนเขามีปีกไหม ไม่มี
แบทแมนไหนแบทแมนยี่ห้ออะไร
แบทแมนยี่ห้อ ยี่ห้ออะไร
Yeah. I'm Batman.
ได้แล้วอะ ชนะกู
เหี้ยได้ไงวะเนี่ย
เกี่ยวเลยอ่ะโอ๊ยเรามีลูกหมูแซงกูแล้ว
กูชอบอะ
ได้ไงวะ กูไม่เข้าใจ
เอา จริง
มึงแล้วพวกเราสามคนอะ
เป็นไงล่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เหมือนมาจากคนละโยชน์อะ
ขิงขิงได้ที่หนึ่งคือขิงขิง
เออจริง
กูถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อออก
<chuckles>
พอถอดถอดปุ๊บ
ไม่ชอบมัน
ถอดปุ๊บถอดปุ๊บคืออะไร
ตอดปุ๊บ
ถอดถอดถอด ถอดปุ๊บ
เหมือน
มึง
ออกปะ
ยุคไหนอะเฮ้ยมึงมันคนละยุค
งง
โอ้ขาว
จริงๆอะคนละยุคจริงๆเลยอะ สรุปแล้วอะไอ้ที่เราอัดที่เราอัดมาทั้งหมดก็คือเราจะแบ่งเป็น
ทำไม
สองตอนนะคะตอนละชั่วโมง กูจะไม่ตัดเลยทั้งนั้น
โอ้โห กูจะเครียดนักสืบผีสิงโอ๊ยฉันชอบฉันชอบ
มันนักสืบ
เองว่าพี่เครียดหรือไม่
ไม่
อ๋อเจ้า ใครพูดคำหยาบโดนเตะ
ใช่ค่ะ
เตะถึงเปล่าเนี่ย
โอ๊ยบูลลี่กว่าเดิมอีกอีนี่ มันบูหรี่มึงมึงยอมเหรอ
กูยอม
ข้าไม่ตั้งใจจะบูลลี่อเจ้า
เหตุใด
เหี้ย
เหตุใดเจ้าจึงยอมมัน
เริ่มย้อนยุควะ
<chuckles>
เริ่มย้อนยุค
ใช่ ไม่น่าเริ่มไม่น่าเพิ่งเริ่มเรื่องนั้นแล้ว
อะไรอะ กระดกลิ้นในทุก พยางค์ในการพูด
<chuckles> เรื่องนั้นแล้ว
แต่งหน้าแบบมั่นใจไม่กลัว I'm fearless เวอร์ ขอทำท่าที่สวยที่สุด ไป
มาให้สุดๆมา
อ่ะ ท่าที่สวยที่สุด สวยนะ
ไทยแลนด์ซูเปอร์โมเดล
สวยอ่ะ นี่ว่าเลิศอ่ะ โอเคทุกคนแค่นี้บ๊ายบายค่ะ เราไม่เปิดคลิปด้วยเราปิดคลิปเลย
แล้วก็เล่นเลยไง ตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกแค่นั้นแหละ
กูว่าไม่น่ามีตัวพ่ออยู่ตรงนี้นะ มัน ไม่น่ามีนะตัวพ่ออะโอเคทุกคนแค่นี้แหละ กูจะไปนอนแล้ว บ๊ายบาย